เงินแต่กดทับอารมณ์และความรู้สึก มันไม่ได้รอวันใช้แต่รอวันระเบิด
ปัญหาวัยรุ่นติดจอก้าวร้าวเครียดเก็บตัวซึมเศร้า
คอร์สออนไลน์ร้อยพ่อพันแม่มีคำตอบครับก้าวร้าวเพราะเก็บกดหรือเปล่ามันไม่เหมือนกับการเก็บตังค์เนาะเก็บตังค์มันเป็นการสะสมเพื่อไปใช้ในอนาคตถูกไหมแต่การเก็บกดเก็บกดเก็บกดเรื่อยๆมันคือการกดทับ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 อะไรไม่ใช่กดทับเงินแต่กดทับอารมณ์และความรู้สึก
อือฮึ อือฮึ
มันไม่ได้รอวันใช้แต่รอวันระเบิดพอมันระเบิดปุ้มมันจะกลายเป็นพฤติกรรมอะไรได้ดีโพยดีพาขี้หงุดหงิดไงทำผิดกฎไงหรือแม้กระทั่งเรื่องของขวางโลกก็มีเพราะงั้นการเก็บกดหรือการแบบกดอารมณ์ความรู้สึกไว้โดยที่ไม่มีช่วงเวลาในการระบายออกมันก็อาจจะเกิดพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่ชอบใจก็ได้โดยเฉพาะเรื่องของพฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยจะชัดที่สุดเพราะส่วนใหญ่การเก็บกดมันก็อาจจะออกมาในรูปของการต่อต้านและก็ก้าวร้าวได้
ต้อง อือฮึ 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 อืม เพราะอะไรเด็กเก็บกด
คิดว่าเพราะอะไรครับคอมเมนต์มาได้นะครับ
คิด ว่า คือจริงๆเด็กเก็บกดเนี่ยเราก็เจอหลายๆคนที่มาคุยกับเราเนาะก็จะเจอว่าเพราะว่ามันขาดคนฟังที่บทว่าเลยก็คือการได้ระบายรับมา100แล้วไม่ได้ระบายออกวันข้างหน้าก็รับมาอีก100เก็บไว้เรื่อยๆไม่ได้ระบายท้ายที่สุดเหมือนเราเป็นตัวคนคนหนึ่งเป็นแหล่งสะสมความเครียดความปัญหาต่างๆนานา รอวันที่ระเบิดเหมือนเราเป็นสิวเลยช่วงแรกๆเริ่มเป็นแดงแดงปุ๊บเริ่มใหญ่ขึ้นเลยขึ้นแล้วก็ระบายออก
ลูกโป่ง
ใช่ครับมันอาจจะต้องมีช่องทางของการระบายออก
แล้วระบายออกยังไงล่ะคุณพ่อคุณแม่มักจะถามบ่อยมากเลยการที่จะให้ลูกได้ระบายออกพ่อแม่ควรทำยังไงดีฟังให้เป็นฟังโดยที่ไม่ตัดสินแต่การที่จะไป
อืม อืม อืม
step เรื่องของการฟังโดยที่ไม่ตัดสินพ่อแม่ต้องเข้าใจให้ได้ก่อนเข้าใจอยู่2อย่างคือเข้าใจสถานการณ์ของลูกเข้าใจเหตุการณ์ที่ลูกก้าวร้าวเพราะอะไรกับเข้าใจตัวเองด้วยว่าสิ่งที่ในเรื่องของการเลี้ยงดูของเราแต่เดิมที่เลี้ยงลูกมาเราเลี้ยงลูกมาแบบไหนเข้าใจสถานการณ์ก่อนไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการโทษว่าลูกก้าวร้าวอย่างเดียวอันนี้อาจจะไม่ถูกลูกก็อาจจะโทษกลับว่าก็พ่อแม่เลี้ยงมาอย่างเงี้ยมันก็จะโทษกันไปโทษกันมามันอาจจะเกิดปัญหาอารมณ์ต่อต้านเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันเพราะงั้นเองเข้าใจ2อย่างเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจลูกกระทั่งเรื่องของวิธีในการที่จะช่วยลดความก้าวร้าวของลูกลงได้ผมเชื่อว่าคอร์สออนไลน์ร้อยพ่อพันแม่นี้จะเป็นทางออกให้คุณพ่อคุณแม่แน่นอนวันที่7มิถุนายนอยากชวนคุณพ่อคุณแม่มาเข้าคอร์สออนไลน์ร้อยพ่อพันแม่กัน
อืมอืม อืม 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 หรือถ้าสนใจก็คลิกหน้าโปรไฟล์ได้เลย